อืมอืม สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Arhoi Arhoi น้องกระติกเจ้าเก่าเจ้าประจำเจ้าเดิมเพิ่มเติมคือเส้นเล็ก นี่ครับวันนี้ก็อยู่กับ นี่เดอร์ ตำลาวกุ้งสด ผัดหมี่โคราชบลักกักเลยพี่แน่บลักกักเลย ครับ บีบมะนาวใส่ก่อน เพิ่มความ แซ่บ อีกลูก น่ากินชิบหาย โอ้คลิปตะเกียบไม่ได้ครับ
Okay.
พอดีเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย นี่ครับไข่ หืมคำใหญ่ๆเลย อร่อย อร่อยเลยแหละ ก็มีนี่ครับ กากไก่ ผักก็มีผักสลัด หอม ผักกาด กุ้งตัวเป็นๆสดๆ
Okay.
หวานแท้ๆ อืม อร่อยเสือ Very good ปูนปูน จุกจักจุกจัก ใครหิวว่าสั่งได้เด้อผัดไทยเอ้ยไม่ใช่ผัดหมี่โคราช ที่ร้าน ผัดหมี่บ้านปู ในแกร็บฟู้ดเขาก็มี แพนด้าเพนกวิน มีหมด ของอร่อย อืมอันนี้ครับมีหมูด้วย ยังฉ่ำอ่ะ โฟกัสไหม มีร้านไหนแนะนำก็บอกได้เลยครับ ของอร่อยๆ หรืออยากให้ทำเมนูไหนก็ บอกผมได้นะ เจเดน ต้องลองนะครับผัดหมี่โคราช มันจะต่างกับผัดไทยตรงเส้น แล้วก็การทำ ซึ่ง ทำไงก็ไม่รู้ แต่ที่รู้มันต่างกัน <laughs> อืม อืม ไม่หมดให้ถีบเลยนะ Arhoi เราเห็นแต่ส้มตำกุ้งสดนี่ผัดไทยกุ้งสด ผัดไทยกุ้งสดนะเจ้า ไม่หมดให้ถีบเลยเนี่ย โอ้ยไกลไป ถ้ากินก็แบบว่าคลุกกับน้ำส้มตำนะครับ คือที่แซ่บ เอาผัดหมี่เนี่ยมาจุ่มจุ่มน้ำส้มตำ ว้ายแซ่บหลาย นี่ครับนี่ มากินน้ำกันเด้อ จะหมดแล้ว <laughs> ตอนต้นคลิปไม่ชวนใช่ไหมแม่งมาชวนตอนจะหมดคลิป <laughs> วันนี้ผมอยากใช้มือมากเลยครับ แต่มือผมจับไม่ถนัด ผมก็เลยได้ใช้ซ้อนซ่อม นี่ครับ กุ้งตัวบักใหญ่เลย อือหือ เหมือนเหมือนให้ถีบเลย รุ่นนี้ไม่มีหมด รุ่นนี้ไม่มีไม่หมด <laughs> ท่านผู้ชมถามไล่เมื่อวานแล้ววะ <laughs> อืม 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 มาครับมา อืม คนดูบนในใจมันกินเชียร์มวย อืม ก็จบไปแล้วนะครับกับ ส้มตำ กุ้งสด กับอะไรวะ ผัดหมี่โคราชเออ อันนี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ด้วยก็ดี เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปเลยนะครับกำลังกำลัง กำลังใจอย่างดีเลยนะเนี่ย ขอบคุณครับ